สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลด Overlay Transition แบบฟรีๆนะครับ มาใช้กันนะครับ ในรูปแบบแบบนี้ครับ ก่อนไปชมคลิปการขอประชาสัมพันธ์ครับ ช่อง Jub Studio ครับมีระบบสมัครสมาชิกครับ เพื่อนๆสามารถจะกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อสมัครสมาชิก เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของผมครับ โดยขั้นต่ำในการสมัครครับ สามสิบห้า บาท เชิญชวนเพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆนะครับ ต่อไปเราเข้าไปชมการทำคลิปได้เลยครับ ต่อไปเรามาทำกันเลยครับก่อนอื่นครับเราเข้ามาในเว็บนี้นะครับ เว็บที่โหลดฟรีนะครับที่ผมเคยสอนไว้แล้วนะครับ เว็บ enamalamin นะครับ เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วครับ ก็ให้เลื่อนไปด้านล่างครับ ด้านล่างจะมีที่โหลดครับ ในเว็บนี้มันจะมีหลายอย่างนะครับที่โหลดนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตรง overlay นะครับ ตัวนี้ overlay นะครับจะมี สอง ตัวนะครับ สิบห้า free overlay transition ครับ มี สอง ตัว เขามีให้โหลด สอง แพ็กเกจนะครับ โดยปกติเขาก็บอกว่าเอาไปใช้กับ Premiere Pro นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาใช้กับ Vegas Pro ครับ เดี๋ยวเราจะสอนครับ แล้วก็กดลงไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะครับ ให้กดตัวเครื่องหมายลงนี่ครับไปก่อนให้เป็นศูนย์ครับ แล้วก็แล้วก็กด add to cart ครับ ตัวนี้กดเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาครับ มันจะเข้ามาหน้านี้ครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเราไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกด yes นะครับ กด continue ครับ หลังจากนั้นครับทางเว็บนะครับจะส่งลิงก์ที่สำหรับดาวน์โหลดครับเข้าไปในอีเมลของเราครับ เราก็ตามไปที่อีเมลของเรานะครับ เมื่อตามเข้ามาในอีเมลนะครับ ก็จะมีตัวให้กดนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ มันจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ที่เราขอไปนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ ก็รอสักครู่นะครับดาวน์โหลดครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันจะเป็นไฟล์ zip มาครับ เราให้ทำการแตก zip นะครับ ตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ลองเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะครับ มันจะเป็นไฟล์ MOV นะครับ มีทั้งหมดนะครับ สิบหก ตัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโปรแกรม Vegas Pro นะครับว่ามันจะใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ต่อไปครับเมื่อเข้ามาในโปรแกรม Vegas Pro นะครับ เพื่อนก็ไปเลือกตรงจุดที่เราเซฟแล้วก็แตกไฟล์ zip ไว้นะครับ จะเห็นได้เป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่เห็นเป็นรูปแบบเป็นภาพของ overlay อย่างนี้นะครับ เห็นเป็นอย่างอื่นครับ เห็นเป็นที่เป็นภาพ MOV นะครับ เป็น .mov ไม่ขึ้นเป็นภาพแบบนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนยังไม่ลง QuickTime นะครับ ให้เพื่อนกลับไปลง QuickTime ก่อนนะครับ ซึ่งผมเคยสอนไว้แล้วนะครับ กลับไปย้อนดูได้นะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วก็ข้ามมาถึงขั้นตอนนี้ครับ ก็มาทำขั้นตอนนี้ต่อเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นภาพแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนลองกดดูนะครับ มันก็จะมีรูปแบบของ overlay นะครับ ที่จะเป็น transition นะครับ เลือกได้เลยนะครับ คือก่อนเปลี่ยนและหลังเปลี่ยนนะครับ สีดำก็คือก่อนเปลี่ยนแล้วก็สีขาวจะเป็นหลังเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับ ลองมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตอันแรกก่อนครับ แล้วก็ลาก overlay ลงมาเลยนะครับ มาไว้ในไทม์ไลน์ของเรานะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ไปเลือกวิดีโอครับที่เราต้องการจะทำ transition นะครับ แล้วก็กดนะครับ ผมจะลองเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ลากลงมาเลยครับ ลากลงมาไว้ด้านล่าง overlay อย่างเงี้ยครับ เพื่อนก็อาจจะตัดวิดีโอนะครับ เอาแล้วแต่เพื่อนชอบครับ ความยาววิดีโอนะครับ เลือกเลยนะครับ หลังจากนั้นครับก็เลื่อนตัว overlay นะครับไปไว้ด้านหลังนะครับ ตรงจุดที่ท้ายของตัวคลิปที่เราจะทำการเปลี่ยนครับ หลังจากนั้นครับลากตัววิดีโออีกตัวนะครับ ที่เราจะทำการเปลี่ยนเป็นอีก transition นะครับ มาไว้ด้านบน overlay ครับ อย่างนี้นะครับ จะซ้อนทับกันในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เรามาคลิกตรงจุดท้ายของ overlay นะครับ หลังจากนั้นครับกด S ตัดไปนะครับ ตัดคลิปนะครับ แล้วก็ลากตัววิดีโอครับลงมาด้านล่างนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราไปที่ตัว overlay นะครับ เราไปเลือก Event Effect ครับ ให้เราเลือก Effect ที่ชื่อว่า Vegas Mask Generator ครับ กดเลือกครับ กด Add กดโอเคครับ เมื่อกดเลือกแล้วครับ หลังจากนั้นครับเรามาที่ตรงปุ่ม More ตรง track ที่ สอง ที่ Overlay อยู่นี่ครับ เราให้กดปุ่ม More ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับเลือก Make Composing Child ครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ track สองครับมันจะเป็น track ลูกของตัวบนนะครับ คือ track ที่ หนึ่งครับ มันจะซ้อนกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราไปที่ track ที่ หนึ่งครับ กดตรงปุ่ม More นะครับ ให้เราเลือก Compositing Mode ครับ ให้เลือก Multiple Mask ครับ หลังจากนั้นครับเราลองมาดูนะครับว่า Overlay เราจะทำงานหรือยังครับ กด Play ครับ นี่ครับ ตอนนี้ Overlay เราก็ทำงานครับ เป็น Transition ครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถจะทำต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เมื่อเราทำเป็นแบบนี้ครับ เป็นลายของ Overlay ไว้แล้วนะครับ อันต่อไปเราก็จะง่ายนะครับ เราก็ไปเลือกตัว Overlay ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเลือกในแบบอื่นดูบ้างนะครับ อ่า ผมจะลองเอาแบบนี้นะครับ เราก็ลากมาไว้ครับ ตรงจุดด้านบนนะครับหลังจากนั้นครับเราก็ไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะทำเปลี่ยน transition นะครับ แล้วก็มาไว้นะครับ เอามาไว้ตรง track บนครับ หลังจากนั้นครับมาตรงที่ด้านหลังเนี่ยนะครับ กดตัดไปนะครับ แล้วก็เลื่อนตัววิดีโอนะครับมาไว้ด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นครับตรงตัว overlay ครับตัวนี้ครับ ให้เราไปที่ event effect ครับ หลังจากนั้นเลือก effect นะครับ Vegas Mask Generator ครับ กด add กดโอเคครับ แล้วเราลองมาเล่นดูนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น overlay ครับที่ทำได้นะครับ ที่เราสามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ อย่างง่ายๆนะครับ วันนี้ครับผมก็ขอจบการสอนครับ วิธีการดาวน์โหลด overlay ฟรีๆแล้วก็วิธีการใช้งานครับในโปรแกรม Vegas Pro ให้เพื่อนได้รับทราบนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ